ขนลุกพี่น้องหลังจากที่หลายคนพอสิทราบแล้วว่า ตอนนี้นะคะทางบอสนกได้มีการเตรียมจดทะเบียน น้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นลูกบุญธรรมหลายๆคนกับพ่อสิฮู้แล้ว
ค่ะ
แต่มื้อนี้สิมาบอกประเด็นที่ว่ามีพระท่านหนึ่งที่เป็นพระดังอยู่ที่สกลนครค่ะพี่น้อง
อืม
เป็นคนที่สามารถแบบเชื่อมญาณเชื่อมหยังได้แบบรู้อนาคตรู้อดีตปัจจุบันน่ะนะคะพี่น้องได้เว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรไว้ว่าเคยเป็นนั่นเป็นนี่มาแล้วก็แบบโอ้โหขนลุกมากๆเออ
ค่ะ อา ขนลุกเนาะพี่น้องคะ แต่ว่าเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมในคลิปคลิปนี้นะคะพี่น้องคะเพราะว่า
แม่นค่ะ
มันเป็นความเชื่อไผความเชื่อมันเนาะ แต่วันนี้ได้ไปเห็นคลิปที่ลุงอ๊อดนะคะเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นเว้าออกมาว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างนี้นะในเรื่องของพ่อลูกคู่นี้ได้มาเจอกัน
แม่น แม่นค่ะ
มันเป็นเหมือนกับเป็นพรหมลิขิตเป็นเรื่องที่แบบ
ใช่ ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ
โอ๊ย ค่ะ
แล้วเราก็บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาเชื่อ ผู้ที่เชื่อก็ขอให้คอมเมนต์แบบเออก็เชื่อก็คือว่าศรัทธาไปนำกัน
อืม ค่ะ
แต่คนที่บ่เชื่อก็ขอกับความกรุณาหลายๆบ่มีการมาคอมเมนต์ที่ว่าแบบก้าวก่ายหรือว่าพูดถึงไม่ดีเกี่ยวกับพระหรือว่าเกี่ยวกับใครที่เชื่อในเรื่องนี้เออ
ค่ะ ก็คือจั่งว่าแหละ วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ใส่แบบ เออ ก็ต้องดูแบบอย่างมีสติ รู้อย่างแบบว่า
มีสติอ่า
อ่าเป็นไปความเป็นไปเป็นมานั่นแหละในเรื่องราวนี้ เนี่ยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ทาง เอฟ ซี เนาะได้ตัดช็อต อ่า ช็อตหนึ่งของลุงอ๊อดนะคะ ในการพูดถึง อ่า สองพ่อลูกนี่ว่าเป็นยังไงมายังไงเนี่ยค่ะพี่น้องคะ
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกว่ามีพระองค์หนึ่งพูดถึงพ่อจ๋ากับอีหลาอายว่าแบบนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่หนึ่งค่ะ
อืม ลุงอ๊อดนี่เว้าเรื่องลึกลับเกี่ยวกับอ๊ะอายบ่อยมากพี่น้อง
ค่ะ อ่า
ได้บุคันจะบอกว่าก็เกิดพิษท้องก็ว่าได้นะครับ
อันนี้ก็ ค่ะ
เกิดพิษท้องก็ว่าได้แต่ไปเกิด ไปเกิดที่ทางคุณแล้วก็มาหาพ่อคือเก่า
อืม
มันมีมันมีพระองค์หนึ่งครับพระองค์หนึ่งเพิ่นเว้าถึงเรื่องอ๊ะอายกับพงศกรอยู่ครับ เพิ่นเป็นพระที่เอ่อนางทางในได้อยู่ทางสกลนครครับ เพิ่นหัวหน้านกก็เลยเว้าซ้ำผมฟังนี่ล่ะแต่ว่า ผมก็สิเผยๆให้พี่น้องฟังว่าหมู่เจ้าอ่าบ่แม่นแค่ว่ามาพ้อกันซ้ำนี่หมู่เจ้ามีบุญต่อกันมาเป็นภพแล้ว เป็นชาติแล้ว คือน้องอายนี่เป็นลูก เป็นลูกเก่า เป็นลูกเขาเก่าของพ่อพงศกรเนี่ยตั้งแต่อยู่เป็นพญานาคนะครับ อันนี้คือพระคนบอกด้วยครับ ผมกับว่าเลยนั่นแค่เปิดเผยพี่น้องฟังมันเป็นอย่างนี้ซื้อเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพันเฮาสิ
ใช้วิจารณญาณ
อ่าครับขันบอกให้พี่น้องฟังพี่น้องกับพิจารณาเอานะครับว่าจังไหนบุ๊กท่านจะบอกว่าก็เกิด
อา
ที่ท้องก็ว่าได้นะครับเกิดที่ท้องก็ว่าได้แต่ไปเกิด
เอาง่ายๆซะคันเว้าง่ายๆคือเกิดผิดท้องก็ว่าได้เพิ่นว่าจั่งซี้เหมือนฝากท้องนั้นมาเกิด
แม่น ค่ะ
เออ พี่น้องแล้วว่าเป็นลูกบอสนกอะไร โอ้คนคอมเมนต์ก็ว่าบอสนกบ่ยอมมีเมียจักเที่ยหลายบัดเนี้ย
อืม
ก็เลยฝากท้องผู้อื่นมาเกิดบ่ซั้นซี้แล้วมันเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาเป็นอย่างมากนะคะสำหรับเรื่องนี้
อืม แม่นค่ะ
อ่า
แต่สุดท้ายก็ได้มาอยู่ด้วยกัน อ่า คือจั่งว่ามีแบบลูกหลานพญานาคจั่งซี้พี่น้องคะเป็นเรื่องที่เราอธิ
แม่น เออ มันก็ ลึกลับ อ่าเรื่องแบบละเอียดอ่อนเอาง่ายๆซะ
ใช่ ค่ะ
เราก็บ่อยากแบบเว้าหยังลึกขนาดนั้น เราก็เว้าฟังตามที่เพิ่นเว้ามาแล้วเรื่องนี้รู้สึกว่าบ่ค่อยเปิดเผยหม้องใด
อืม แม่น
ยังไม่มีใครค่อย ขนาดเรายังเพิ่งเห็นเลยแต่ใครเคยเห็นก่อนก็คอมเมนต์ไว้ด้วย
อืม ค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าฟังแต่ละช่วงแต่ละช็อตที่ลุงอ๊อดพูดรู้สึกว่า เออ มันเป็นมาอย่างงี้ เรา เราเข้าใจ เราแบบเฮา
อ่า
พี่น้องคะ เราเชื่อเดะ สาวพลอยกับสาวเนยคือแบบเชื่อสนิทใจเลยว่า เออ อาจจะเป็นอย่างงี้จริงๆ แต่ว่าบางท่านบางคนคนไหนที่ไม่เชื่อก็ เราก็ไม่ได้จะแบบบังคับให้มาเชื่อด้วยนะคะแต่เราสองคนน่ะเชื่อ
ค่ะ
เชื่อในเรื่องราวนี้ที่เพิ่นเว้านะคะพี่น้อง แล้วทีนี้แฟนคลับแต่ละคนมาคอมเมนต์ โอ้ พี่น้องคะ ไปทิศทางเดียวกันเกือบทั้งหมดเลย
แม่นค่ะ
เออต้อง
แฟนคลับส่วนมากคือเชื่อนั่นแหละ
แม่นแม่นค่ะ
เออ
อา ซื้อกันจ้าไปจั่งซั้นอยู่ค่ะว่าทุกอย่างมันกำหนดมาแล้ว เพิ่นว่านี่ค่ะ โชคดีมีชัยพ่อลูก ลูกจ๋าคู่นี้คือมีบุญนั่นเอง คือแบบ โอ้โฮ มีบุญวาสนามาก เป็นไปได้นะ แค่ไปเกิดกับอีกคนหนึ่ง อ่า แต่พ่อลูกคือมาหากันจนเจอ ถูกชะตากันเพราะบุญวาสนาของน้องเขาเนาะ เนี่ย เป็นไปได้ค่ะ คอมเมนต์คือ
ค่ะ
ยังไงล่ะ
ก็คือมันเป็นไปได้นั่นแหละพี่น้องเอาง่ายๆซะเรื่องแบบนี้เรามองบ่เห็น
อืม
แล้วเราก็บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดแต่สิ่งที่สัมผัสได้อย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่อ้ายมาอยู่นี่
ค่ะ อืม
คนคิดว่าเป็นลูกนกพงศกร
ค่ะ
แทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนคิดว่าเอานกพงศกรไปแอบมีลูกแต่ยามใดไปซุกลูกซุกเมียไว้ตั้งแต่ตอนไหน
อืม อืม ค่ะ
เออ แล้วบัดนี้ทุกอย่างความรักความผูกพันที่มีต่อกันและกันน่ะ มันเฮ็ดให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีคำว่าบังเอิญ เอาง่ายๆซะ
อืม ค่ะ
เออ
แล้วธุรกิจไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เหมือนกับมัน
มันรุ่งเรืองขึ้นหมดเลยอะ
แม่นบ่ อา แบบยอดกราฟขึ้นสูงเลยสำหรับ
อืม
ไม่ว่าอะไรก็ตาม หรือเป็นกระแสคนรู้จักคนนิยมอะเยอะ แถมกับงานแต่ละงานแต่ละช่วงเวลาไปไหนมาไหนคนรู้จัก
ค่ะ
งานเข้ามาแบบถาโถมเข้ามา เนี่ยพี่น้องคะ มัน มันเบิ่งได้ตาเปล่าเลยค่ะว่าตั้งแต่เด็กคนนี้มาอยู่แล้ว
แม่น มาส่วน
รู้เรื่อง
มาส่วนเสียงวิหคขึ้นเอาง่ายๆซะ
อืม
แต่ก่อนเสียงวิหคก็มีชื่อเสียงอยู่แต่ก็บ่ได้ขนาดนี้
ค่ะ
เอาง่ายๆก็คือคนที่ไม่รู้จักหมอลำจริงๆก็แทบจะไม่รู้จักคณะหมอลำเสียงวิหค
อืม
เพราะว่าคนที่บ่เบิ่งหมอลำก็สิรู้จักคันว่าหมอลำเนาะ
อืม
รู้จักไปทางระเบียบประถมพู้นเดะ
ค่ะ
หมายถึงคนที่บ่ติดตามหมอลำนะพี่น้อง แต่ทุกวันนี้เคยบอกหลายรอบแล้วว่า คนไม่ดูหมอลำ มาดูหมอลำเพราะว่าอาอายสกุณาภรณ์
อืม
นี่แหละค่ะพี่น้องเราก็เลยเห็นว่า ทุกอย่างมันสวนกันขึ้นหมดอีหลีมันแบบมันเขาเอิ้นว่ามันหนุนหลังกันขึ้นบ่
อืมค่ะ
บุญวาสนาเพิ่นเพิ่นส่งกัน
อืมจากคนที่ไม่เคยดูหมอลำเลย แล้วมาตกหลุมรัก
ค่ะ
แบบว่าหาทางออกไม่เจอ วันไหนไม่ดูคือนอนไม่หลับลางคนก็ว่านะคะพี่น้องอา
แม่นค่ะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับคณะหมอลำเสียงวิหคเนาะแล้วเรื่องแบบนี้เรื่องที่ว่าบ่ว่าสิเป็นกับชาติมาเกิดบ่ว่าสิเป็นฝากลูกฝากท้องมาเกิดบ่ว่าสิเป็นคู่บุญคู่หยังก็ตามแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับอ๊ะอายแล้วก็บอสนกมันเกิดขึ้นหลายเคส
อืม ใช
แล้วแต่ค่นเชื่อบ่เชื่อแล้วเรื่องนี้มันเออคือจั่งว่ามันเว้ายากเอาง่ายๆซะแล้วเรามาเว้าในมื้อนี้ก็เราเห็นไงเรามองเห็นเราเลยอยากมาเว้าแล้วพอไปเห็นว่าเอ้ยมีพระท่านเนี้ยเนี่ยอาจารย์ที่เป็นคนที่นั่งสมาธิมีญาณเนี่ย
มันเว้ายากเนาะมันเว้ายาก ค่ะ ค่ะ แม่น อืม
อยู่สกลเนาะเคยพูดถึงอ๊ะอายแบบนี้กับบอสนกแล้วก็พูดให้บอสนกฟังบอสนกก็เลยมาพูดให้ลุงออสฟัง
ค่ะ อืม
ลุงออสก็เลยเอามาพูดให้เราฟัง
ค่ะ ในทุกวันนี้ที่เราได้เห็นในเรื่องราวที่แบบมันเหลือ
พี่น้อง
มันเหลือเชื่อ
อ่า
ค่ะพี่น้อง แต่ก็บังเอิญเนาะ เห็นไหมแบบเรื่องที่ว่า อ่า พญานาคจั่งซี้พี่น้องคะนาคีจั่งซี้
อ่า
มันแบบมันเหมือนกับมันบังเอิญ
มันบังเอิญบ
อ่า
แล้ว คือตอนที่ว่าช่วงน้องสิออก เอ็ม วี เนาะมันก็มีเรื่องบังเอิญหลายๆเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพลงนี้ก็ส่วนชีวิตน้องขึ้นหลายคือกัน
อืม คนรู้สึกว่าตั้งแต่ปล่อยเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีมา
อืม แม่นค่ะ
คนเข้ามาหาอายเยอะมาก พี่น้องคะ
แม่น
ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนคนแบบถาโถมเข้ามาเลยว่า เออ ทำไม
ตามมาติดตามจากเพลงนี้ก็มีเยอะนะ
ใช่ค่ะ
แบบเอ้ยแบบน้องคือจะว่าจั่งใดล่ะมันเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แหละเนาะเรื่องในๆเรื่องเกี่ยวกับพญานงพญานาคแล้วทางบอสนกเองคือกันบ่ว่าสิแต่งชุดใดแต่กี้เพิ่นเคยแต่งเป็นคล้ายๆพญานาคนะองค์อิหยังนั่นแหละพี่น้องแบบขึ้นแรงแบบแต่งแล้วขึ้นเหมือนเหมือนแฝงอิหยังสักอย่างอันนี้
อืม อืม
เอฟซี เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
ค่ะจั่งใดก็ฝากพิจารณาในเรื่องเรื่องนี้ไว้นำสำหรับผู้ใดที่เคยเห็นแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ผู้ใดที่ฟังคลิปนี้จบแล้วมาฮอดตอนนี้นะคะก็ขอคอมเมนต์คนละคอมเมนต์ว่ามีความคิดเห็นจั่งใดกับเรื่องราวเรื่องนี้
แม่น ค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างที่ได้รับชม
ค่ะ
หรือว่าใครได้ชมแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นก็คือ
ของลุงออสค่ะ
ค่ะ ก็มาพูดคุยกันได้เนาะในเรื่องราวนี้ แต่เฮาสองสาวก็คือพี่น้องขา
ก็
ขนคิงลุกเชื่อ
แม่นค่ะก็เชื่อนั่นแหละค่ะพี่น้องเพราะว่าเราก็ติดตามมาหลายอย่างคือกัน
ในเรื่องราวนี้อ่า อืม แล้วก็รับรู้ว่าโอเคมัน
ค่ะ
มันจริงๆแหละมัน
อ่ามันเป็นมายังไง
อืม ค่ะ นั่นแหละมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะก็มีเรื่องราวข่าวสารของอ๊ะอายสกุณาพร แล้วก็ทีมงานของในองค์กรสิงหกนะคะ มาพูดเพียงเท่านี้
ค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ
ค่ะ